อย่านะวิว
ไผก็นี่ใส่ชุดสีแดงๆนี่เฮ้ยหัวตึงๆฝรั่งหน่อยนี่มาพี่พี่พี่หันหน้ามาดูหันหน้ามาสบายดีสวัสดีปะดุงแน่อีดาบิวรี่
จะไปดีไปอยู่
เดี๋ยวจะเจืออะไรมาเจือแม่บ่แพงนั่นนี่ไว้ไว้แม่แพงน้องน้อยได้นี่
สวัสดีป้าดุง
โดยอยู่มาขี่แข่งกันบานสบายดีน้องบิวรี่
วิวเอ้ย วิว
<laughs> บิวรี่หัวตึง
สบายดี วิวดิ
เลยใช่ไหม
มาหวีผมให้ไม่อ้วนนะ
น่ะบีบิว
เอาหวีมา
มีตู้เอาบีแม่ไปเจ้าบิวบีใหญ่นะ
หวีหางหน่อยบ่
บีใหญ่นี่กะอยู่ห่านคือเก่าบ่ได้ไปทางใดเด้อ
มาหวี ขึ้นมาหวีจะดี
ดึงเนื้อลูกล่ะดึงลงแห้งเอาเฮ้ย
มีย่อย
เอาบีโดด
ลุกเบิ่ง
<laughs> ยาเฉยยาเฮ็ดเฮาเฮ็ดอะ
บอกให้หวีผมให้ไม่อ้วนบอกหวี
เอาดู แน่แน่เต้นแค่
พุงน่ะมันสิออกเท่านั้นนะว่าแต่ว่าไม่อ้วนไม่อ้วนเจ้าก็อ้วนคือกันแหละ
เฮ้อขึ้นแน่เฮ้อขึ้นแน่
เขาก็อ้วนคือกัน
เออ
อ้วนมาเจ้ากะ
หมูน้อยบ่เจ้านี่
จักโลจ้ะจักโลอีหล่าจักโลลูก
เจ้าเป็นหมู
เลี้ยว
เจ้าเป็นหมูน้อยบ่เจ้าน่ะ
เลย
ไผหมูใหญ่ไผ
ไม่อ้วน
<laughs> เจ้าจักโลจ้ะ
ไผเว้าว่าเขาเป็นหมูน้อยหมูใหญ่
ไผบอก
ไผเว้าบ่แม่นบ่แม่นไผเว้า
พอเจมเหรอ
ไผเว้าว่าเขาเป็นหมูน้อยหมูใหญ่
มา พอเจมไม่อ้วนเหรอ
พอเจ็บในเว้ย
คือว่าเฮาว่าเฮาเป็นหมูเฮาเป็นหมูหรือบ่
เลย
หาอ้วนสิแต่ว่า
หมูหยังหมูปิ้นบ่
เออหมูปิ้นอุ้ยอยากกินหมูปิ้นเด้เนาะหนังกรอบๆคือสิแซ่บ
มูปิ้น
โทษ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 ไปซื้อมากิน
พ่อแม่พี่น้อง <laughs> จักเลย
โย
โทรเผาโซ่ไปอยู่
โทษโทษโทษ
ฮัลโหลเถอะ
โทษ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 ให้แม่ซื้อมากิน
อย่าให้โดนแมงวันใหญ่มาเด้อไปเอานอกปะเอาเบิ่งเปิดหูเปิดตาปะ
บัว
วิวเขียดเจ้านี่วิว
อีหลายคืนได้ลูก
วิวเขียดเจ้านี่วิวเขียดตะอึกนี่
ช่วยเบิ่งของเขียดตะอึกอะมาลองดูตอนแรกเขียดตะอึกบิวว่าเบิ่งดูเขียดตะอึกอะ
มาเด้ เขียดตะอึกเขียดตะอึก
ว้ายเข้าปาก
กีตา
นั่นแหละเขียดตะ
เขียดตะมูหน่อยแท้
เขียดตะอึกห่วย
แม่
เขียดน้องวิว
แม่ตัวไหนยับมา
น้องบิว
เขียดตะคำเขียด
เอาไปไว้ลูกไป
อันน้องวิวนะคือตัวนี้นางวิวนะ
เอาไปปล่อยไป ไปปล่อยไป
ตัวไหน
นางวิวคือตัวนี้นางวิวเขียดตะคำแม่นอันนี้เขียดน้อยง่ายอันนี้
นี่
ข่อยว่ากบน้อย
บ่แม่น
เขียดตะอึกกันน่ะ
มันก็คือกัน
เขียดตะอึก
คือเขียดตะมู
เขียดตะอึกคางมันน่ะ
เนี่ยคัน
มันฮ้องอึกอึกใช่บ่บิวะ
เขียดมันเมื่อกนี่โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขา แล้ว
ออกว่าเอาหาดินนอกเปล่านี่ปะ
เขากินยังอยู่เนาะ
บอก
ปะ
เฉยๆ
บ่ไปบ่บ่ไปแม่บ่ฮะ
มันออกมาอย่างนี้ออกมาว่าเขากินยังอยู่เนาะ
บ่ลูก มัน เราจะไปใช้เสียงแซวๆอยู่นอกพุ่นเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย ลูกสาวก็ใช้ชุดสีแดงองตรงอยู่ อ่ะเต้นให้ปลาดุกมึงเด้เต้นให้ปลาดุกมึงเด้ เอ้าล่วงบ่ หาพระรามเอาขนมไป
ดูซะ
เอาขนมห่านเฮาแล้วลูก น้องยังนะ อะไรน้องหวานหาน้องหวานไปทางนั้นบ่โอ้ยกอดคอน้องแห้งได้ลูก น้องมาดิดน้ำ คนนา น้องลุมลูกสาว
บ่เอาไม้ไอ้นั่นอยู่ในโต๊ะ
ฮะ
ไม้
โอ้วางนี่กะเฮ็ดหยังนี่
แม่จะเบิ่งนะฮะเราแม่
ฮะ เอ้าตีหัวเจ้าของก็เก่งแท้นี่ตายลูกไผนี่ บ่
แม่เอ้ย
อย่าย่อง
เฮ้ย
จะเบิ่งดูแม่
นะ
อือหือ
เดี๋ยวหัวเตะบ่ฮู้เรื่องนะอย่าย่องนะ
โอ้ จีได้เฮ็ดหยังอันนี้
แครอท
เฮ็ดหยังกับเอ้ยแม็กนะ
เห็นยัง
เฮ็ดหยัง
ผัก
เฮ็ดหยังผักนะอีหล่าเฮ็ดหยังผัก
เอาใบเห็นยังค่ะ
ฮะ ผักอีหล่าเฮ็ดหยัง
กินมื้อทะ
ใช้หมูทะนะ
เตียว
ไผซื้อมานะ ฮะ อีหล่าไปซื้อมาบ่ลูก
คือบ่มีหมูเนาะมีแต่ผัก
อ่า
ใช่บัด
ใช่หมูนะลูก
มีแต่หมู
ว้ายมีแต่ผักอยู่ในข้างสวนนี่นี่
หมูอยู่ปุ๊บ
สิใช้
นี่นะ
มีเงินซื้อหมูไปจักอันนี้มีแต่ผักอันนี้อยู่
แต่ชอบนี่นะ
ใช่
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
กินปลาได้ลูก
อ่า
ปลา
กินปลามีแต่ปลา
มีแต่ปลาจ้ะหมูแค่นี้จ้ะ
มันเนื้อสินนะมันจะคือสินงัวสินอย่างเนาะ
จ้ะ
แม่
หมูแล้ว ฉันว่าฉันเอาฉันนี่พอกินปลาเอา
มีประโยชน์บ่
มีประโยชน์
แม่
เอ้ย
บำรุงสมองบำ
เนี่ยลูก โอ้แบ่งหมาไว้สมุดดูล่ะ
มุด
อืม
รุงตับบำรุงไต
อืม
บำรุงหัวใจ
เลย
บำรุงหัวใจ
ดูมึงดู
อืม
หอมนะ
หอมหอม
หอม
นี่ก็
บำรุงตับ
มากินต้มสุกี้กันอีกแล้วจ้ะ ต้มสุกี้บ่คือหมูทะบิว
นะคะ
หมูทะบ่ใช่หมูทะใช่อันใช่หมอมันนะ
หมออิงดูปุ๊บ
ใช่
นิว
หาดู ใช่หมอกทะเฮานะ
บ่มีกะ เอาเตาถ่านไปตั้งแล้ว นั่งกินอยู่โต๊ะ
ให้ได้บัดนี้เอาหม้อแกงตั้งเลย
หม้อแกงตั้งเด้ คือต้มมีกินนี่แล้ว
พุ่นน่ะ วิว
ฮะ
อู้
ใช่ยังอ่ะ
หมอทะ
อ
โอ้
หาหมอกืระทะเพิ่น
ม
อยู่ไหน
โอ้ยอยู่ในฮะ
มาลองดูมาลองดูลูกมาลองดู
ไปนั่งกินอยู่เดิน
เขาเจออยู่กันนี่
ฮะ
เขาเจออยู่กันนี่
เขาเจออยู่กิน
เขากลายมาเองบางอีบ่ เขากลายมาเขาก็เองบางอี
เขาอะ
เขากินยังพวกนี้
เก่งเนาะ โอ้ แพง แพงเลยแพงเลยลูกแพงเลย
แล้วมันพี่น้องถ้าบ่ได้เจอกันก็บ่ได้หาแนวกินนะ เจอกันแล้วจักเป็นยัง
บ่ ทมถิ่มไปรู้ไป
อีมันก็คือว่า อยากหาแนวกินหาอะไร
ฮะ
อยากกินอยู่ติ
อ้อ
โอ้
นายว่าใหญ่หรือน้อย
โอ้โอ้
ใหญ่ไปหรือเปล่า
ยืนเดียว
เอาแม่บอกทมถิ่ม
ใหญ่ไปหรือน้อยไป
อืดรถลูกมันเสียดายได้
เฮ้ยแม่บอกทมถิ่ม
เนาะลูกมันเสียดายเนาะลูกเนาะ
ขยาย
เสียดาย
เสียดายได้เผื่อมันจะได้มา
ปั๊บปั๊บ
ปาดปาดแน่สั่งเนาะเร็วเร็วเร็วเห็นแล้ว
เร็ว โอ้
เดินเลยไม่อ้วนใช่
อยากเลย อยากกะลีบ่
จังไหนก็ได้แดดอ่อน
เอาบ่มแล้ว
คำคำ ไปดีละ
คำลายกระบอกกินได้
เฮ้ยชีวิตไปสั่ง
อ้วนได้
ถ่ายท้อง
เว้ย
ถ่ายท้องข่อยโยกก่อนก็ได้
ป่านนี้จะมาคิดได้แบบอ้วนเอ้ย
ถ้าเดี๋ยวแม่กูกินน้ำบุบดได้ มึงกินยังแม่
ตำหุงบ่
กินแต่ตำหงพูดได้ละก็กินใช้กินกินอีกกินหมักบัวชื่อ
จบเจ็บเลยติ
มันหนังยังแน่นอยู่
อุ้ย
แน่นหากินตลอดเลย กูว่ากูอยาก
กินอีกอ่ะขึ้นมาน้ำหวานได้กินเลยนะ
น้ำหวานเพิ่นไปให้น้องน้ำหวาน
เออ กินไปแล้วมากินดีนะ
บ่
ว่าตรงเลยฉันก็ไม่ได้อยากไปนั่นหรอกไปว่าปากมันพาไป เอาอะไรแม่เตย
คือกันเฮ้ยไฟกันคือกันเฮ้ย
เป็นแต่ปากกัน
แม่
มีแต่ปากสาปาก
แหละดิ
ถามว่าอยากบ่มันก็
บ่มีคือสิ
บ่ได้ว่า
ดีอยู่นะ
อยากจนนั่นดอกแต่ว่า
กินก็ได้บ่กินก็ได้นะเดี๋ยว
แบบมันมาเจอหมู่แล้วแบบว่าคล้ายๆแบบว่าชวนกินนะอยาก เฮาอีไรชวน
ผมเป็นหมูสวนนะ
เฮาอีไรชวน
เฮาสวน
มันสิเป็นลักษณะนี้แหละ ถ้ามาเจอกัน
นั่งน้องลูกนั่งน้องลูกหละนั่งน้องนั่งเป็นกำลังใจไหมวะ
ถ้าบ่เจอกันนะมันก็บ่กิน
เขายังว่าอยู่กับสาวเงินเพิ่นกินนี่
ว่าอะไร
ตอนเฮาถูเฮือนถูห้านเพิ่นก็บ่ถ่ายเอ้าตอนนี้ ถ่ายเนาะ
ตอนนอนบ่ถ่ายดิ
บ่ได้บ่ได้ เออตอนนั้น
ตอนนั้นขยันนี่บ่อยากถ่ายให้ว่านะ
ตอนเราขยันบ่ถ่ายเราหลักนอนงีบเดียวนะ
บ่อัน เนี่ย
หันได้แล้วตัวนี้
อั นเป็นแว่นนะอันเขาว่าสิเขาเห็นมึงถือกันโอ้โอ้มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วกัน เขาบ่จับเรื่องโทรศัพท์ทำนอน
นี่จะว่าเออมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
โทรศัพท์มึง
สงสัยเมื่อยนอนแล้วสิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเฮ็ดได้แล้วเราอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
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 เออ
แม่เจ้า ไม่เจอแม่อ้วนเอาคืนซะติลูก
ไม่อ้วนทายตอนไม่อ้วนทายแม่เจ้าเห็นอยู่บ่
เห็น
แต่คือบอกไม่อ้วนหยุดทาย เด้อ บอกไม่อ้วนเด้อมื้อน่ะเออ
เฮงยกโป้ไว้ซะไปจักบ่
มันจอยนะ
หยุดใจ
คือสิจอยหน่อยก็ต้อง
เออหยุดทายเลยสิเด้อ
อันใด อันนี้
หยุดเห็นยังน่ะ บ่แม่นแม่กัน
บ่อันใดให้น้อย
แม่นแท้ลูก
นี่ อันนี้
แม่นแม่บิวใช่ล่ะ
น้อยหรือใหญ่อยู่นี่นะ
เอาไปล้างมือ
ปิ้ว
อืม
พูดดีๆน้อยหรือใหญ่
นั่นลูกสาวจะตีหัวอะไรกินนี่
มีหยังโหเจ๋งหนึ่งกินนี่ โหคักแท้
เอ้า
เอา
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยาก
อยากโหนั่นได้ข่อยก็ได้
โอ้
มาอื้อแล้วเฮ้ยมาอื้อมาปาดไปต้ม
โหบ่อยาก
เอามาอื้อมาหน่อยเฮ้ย
งื้อใช่อีก
เยอะเจน
เอา
ใช่
ใส่เบิดเนี่ยมันเป็นหยัง
แจ้งโชคเขียนยายสุกแล้วบ่
ใช่
เด้แล้วหมอ
เฮากินบ่เบิดกะมากะบ่เตียงกินต่อ
<laughs>
บ่เตียงมาก
เอาชุบเขียดอะไรคุณยาย
ว่า เท่ากินบ่
ปากกระชะ
นะคะ
ว่าเท่ากินบ่เบิด
เอา เนาะถ้าเบิดมันก็เบิดแล้วว่ะ เขาเอาพิษหม่องไหนวะ เนาะลูก
ว่าผิดหรือว่าถูกอีก
เอา
ขณะเหมาะกระทะ
โดยลูก มันสิมีน้ำมันบ่ทา
ไปแม่
มีน้ำมันทาลำปื้อๆแล้ว
หม้อต้มกินรสนะ
เอ้าน้ำมันยังทาว่าน้ำมันพืชน้ำมันอะไรจ้ะ
ใส่กระปุก
น้ำมันหมูเด้หมูสามชั้นนาๆเด้ฮะปะ
เอ อ
อันนี้มันบ่แม่นแนวย่างเลยปลามันจะต้มแบบ สไตล์สุกี้กินได้
แซ่บบ่ลูก กินดอกกินแครอทมีประโยชน์ดอก
กินอยู่บ่กินบ่ข้าวบ่ปลา
เอากินข้าวอย่างปลาลอลลี่นะจ๊ะ
แซ่บ
ไม่เคยกินเนาะ ไม่เคยกินแต่ปลา
ลอลล่าติ
<laughs>
ปลาอยู่ในห้วย
กิน
กินเนาะลูกกินเนาะมีประโยชน์นะโอ้เอาแครอทมาฝากเลยค่ะ
แน่บ่เคยกินมาอยู่นี่ไม่ยังก็ได้กินเนาะบิว
อืม กินลูกกิน
บ่อยาก
จักอีเบื่อบ่เบื่อแม่มึงแกงปลามื้อนั่น บ่อึก็ใส่บ่บวบก็ใส่เฮ็ดก็ใส่ยังอยู่วะ
เอา ชมปูชมปุ้ยวะ
เออคอยจนย่านเบื่อ
มันก็ต้อง
แล้วมาละมือคืนนี่ยังเหลือนี่ยังเหลือถ้วยหนึงอะดิ
ย่านเบื่อบ่ อืม
มาแล้วโอ้ถึกใจคักแท้นี่เพิ่นว่า
อืม
กินเพิ่น มาแล้วตอนแรกเพิ่นว่าสิบ่ถามเพิ่นบ่ได้กินข้าวว่าตอนเช้าอะที่ตอนไปเฮือนน้องพิง
เอาเลย เก่งยังว่าว่ะ ว่าเก่งเฮ็ดคือมีป่าว่าเก่งปลาคือมี
ชัว
งงเลยเฮา
ตื่นมาบ่มีไผเบิกเบอยู่นั่นน่ะไปเลยเพิ่นน่ะเออเออ
จั่ว
เออจั่ว
ใช่คือเจ้าเฮ็ดแต่เช้าอยู่มื้อนั้นน่ะ
เออเช้าอยู่แต่ว่าตื่นตอนนั้นเด้ตอนเอื้อยไปเฮือนน้องพิงเด้
อืม เราบ่ได้เข้ามาเบิ่ง
เราบ่ ได้เข้าไปเฮือนครัว แล้วก็เพิ่นสิมาเข้ามาเบิ่งอยู่หั้นนะ
ตึง
บ่ได้ส่งบอกเพิ่นเด้ กลับมาเดือห้วยใส่ข้าวก็แข็งอีกเออ
ดีนะยังเหลือให้ดิ
ข้าวก็แข็งอีกบาดนี้ เบ็บข้าวเย็นให้เพิ่น เออนั่นแหละอันนี้มีประโยชน์
เออมื้อนั้นเฮากินหยังวะ เฮากินหยังเฮาบ่ได้อุ่นข้าวมื้อนั้นน่ะ
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกวานนี่บ่อืมแม่นแล้ว
คืนนี่ได้เออคืนนี้แล้วแกงบ้านนี่บ้านนี่ว่าแกงปลา
ปกติเฮาสิอุ่นให้กูมื้ออยู่วานนี่กินข้าวเปียกก็เลยว่าคิดว่ายันว่าบ่มีไผกินข้าว
อ่า มีใครกินดิ
แล้วก็บ่ได้ชนน้ำข้าวเลย
อืม
มาเออ
กินปะ
กีไว้ต้มชุกก่อนยังกินดู
มาเออ
กิน
เอาอะไรอีกคะ
นี่บ่
ได้รบได้เหล่าเลย
อะไรให้เปลี่ยนเอาผัวกันนี่บ่โอ้หลักเปลี่ยนเอาผัวกันเลยวิว โอ้
<laughs>
นะบ่ได้เรื่องเด้อบักอ้วน
เขาเปลี่ยนมาบัวเดินยังบ่ฮู้หากระทั่ว
คือบองบองว่ะ
มาม่า
จ้างกินบ่ชอบเขียดนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กัดสู้
อีได้บ่อีได้กินบ่เขียดนะ
นี่นี่นี่เขียดมันตู้แบ่งมาให้นี่
กินเขียดบ่กินหมูกระทะ
กินค่ะ
เออกินหมูกระทะแล้วก็เอาไว้ค่ะ
กินบ่เขียดนี่ลูก
เอาไว้เอาไว้กิน
เอาไว้กินตื้อบื้นค่ะ
ถือถือ นั่งลงนะนั่งลง
เอาข้าวมาจ้าบ่
คนฉันกินเกีย
เอ้ยย่านดิ อีด่าบ่ย่านบ่ลูก
ยังเคยมีมือนะบ่เคยนะ
มีเลยเฮ้ยกินมีประโยชน์เด้อเฮ้ย
ฉันกันสิว่า
เอาไปไปไปลูกไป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 
เอาใครแน่กินบ่เบิดกะลูกพี่มากิน
ข่อยก็แต่เกิดข่อยยังบ่เคยได้
อย่าเฮ็ดมันสั้นลูกหลานมันข้าวนะ
โอ้ยเขาเฮ็ด
ยังเพิ่นว่าปลาลอลลี่ลอลเลอร์ก็ยังบ่เคยกินอยู่เดี๋ยวนี้นะก็ยังว่าอยู่เคยกินแต่ปลาน้ำห่วยว่ะ
กี้
เอาไปไปลูกหลานมันข้าวนะ
เน่ารับจักอันนี้ก็สองซ้ำนะ
แต่เก่าคันภาคลงมานี่ข่อยเคยกินอยู่
กินกันจะจกข้างไล่บวงไปเอาเงินเอาบวงให้หลานแน่เอาเงิน มาล้างมือไปลูก เอาบ่สิกินบ่คือบ่กิน
กิน
กินตัวไหน
เอาลูกล่ะ
อันนี้
ถ้ากินหมูทาบ่นะอย่าเกาฉัน
คัน
แน่ไม่ว่าเราอย่ากินว่ะ มากินก็ยากซะ
ทดน้ำมันนี่นะ
บอกให้กินใช่ไหมบ่ให้ บ่ได้กินตอนเด้อ
บ่ได้กินชุด
อยากกินชดน้ำมันนี่นะว่ะ
เอา
ยังไง
บ่ได้กิน
ขอโทษ
บ่ได้กินชุดน้ำมันซื่อๆฉันน่ะ
เดี๋ยวมือเชื้อเชื้อเดี๋ยวดูมันหมิ่นข้าวเขียดนะ
ค่ะได้ดานข่อย
ข้าวเดียวเบิดลูกเอาลูก
ไปไปสิกินข้าวบ่กินหมูทะนี่
กินหมูทะ
กินหมูทะเลยเอาไปไปเขียดนี่
ไปกินกับพี่ตู้ไปใช่ปะมีตู้มีข้าวปะไปบ่
ไป ถ้ากินข้าวอิ่มแล้วบ่ได้กินได้หมูทะนะ
เอา
เอาไว้บ่
เอา
เอาไว้กินมื้ออื่น
โอ
ไปล้างมือไปลูกไป้ล้างมือกับซามไปเอาห้องน้ำมีตู้ก็ได้ไป
ย
ถึงบ่
น้ำไม่ตู้ว่าจน
ห้องน้ำมีตู้เพิ่นห้องนะ บ่ย่านดอกแม่อยู่ใกล้ๆนี่
เอาผีกัดคอเด้อ
ไปแล้วลูกไปแล้ว แม่แนมอยู่นะเอาไม่เห็นอยู่ไปลูกไป
อันนี้ไปให้น้ำหวานกินถ่า
แม่ แม่สิเอาตาเลย
ไง
เอาลูกชิ้นเขากินมื้อ
เอาไป
เฮ้ยจะงามไหลเด้อเฮ้ยนี่นะ
อันนั้นได้จังหวะ
เขาเห็ดตาม
<laughs> ท้องเพิ่นทันได้ยุบเด้อเฮ้ยเพิ่นเตรียมที่ชื่อ
ตามเพลง
เอาเฮ็ดไว้ซื้อไอ้ดิ
ตามเพลงเอาอะไรเพิ่มเอิญบ่มี
เออฮะ
เอาเตรียมไว้เลย
อ้วนว่าน้ำเดือดแล้วจ้ะ